อ่าสวัสดีครับมื้อนี้พามาเบิ่ง ลูกงัวนะครับเดี๋ยวป้อนนมนะครับ เดือนหนึ่งแล้วนะครับเนี่ยลูกงัวอยู่คอกมีปัญหานะครับแม่ให้ลูกมาตัวนี้ตัวที่สี่ตัวที่ห้าเนี่ย
ที่หา
ตัวที่ห้าแล้วเนาะครับแต่ว่ามีปัญหาบ่ให้ลูกกินนมเนาะครับ คือจังแม่เป็นอาการแบบ อ่าอยากให้ลูกเซานมเนาะครับเตะเนาะครับลูกสิกินก็เตะนะครับ แล้วบัดทีนี้เขาก็ไปซื้อนม อ่าแก้ปัญหาโดยการอ่า ต้องเอาข้าวซองนะครับข้าวซองเช้าเย็นนะครับเช้าเย็น ตอนเที่ยงสิบ่ได้กินเนาะครับสิกินแต่น้ำเช้ากับยามเว็นนะครับ เป็นลูกผู้บักเป็นลูกตัวผู้ของบักผู้เรือนลอยผมนะครับ แต่ที่นี่ก็มีปัญหาอ่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะบ่มีปัญหาเขาเอิ้น มีปัญหาส่งแล้วบ่กินเนาะครับ เดี๋ยวผมสิบอกว่าเป็นหยังคือบ่กิน อันนี้นี่หัวนมเปลี่ยนหัวนมใหม่นะครับหัวนมปกตินี่คือ ผมซื้อมาให้นี่สีส้มนะครับสีส้มกับสีดำบ่กินเลยเนาะครับมันแข็งครับแต่ว่ารุ่นนี้เป็นหัวนม ซิลิโคนอย่างดีเนาะครับร้อยสามสิบนาะครับรุ่นนี่ ร้อยสามสิบบาท ซื้อมาเขามาเจาะมาเจาะตรงหัวนมเอานะครับตอนซื้อมาบ่มีนะครับเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งว่ามันเป็นยังไงนะครับให้งัวกินเรียบร้อยก่อน ตอนนี้ผมมี
เริ่มอิ่มแล้ว
ขี้ออกแล้วนะครับ ขี้เริ่มแล้วแก่นแล้วนะครับตอนนี้ผมมีหัวนมอ่าสำรองอยู่สามหัวนะครับหัวนมสีส้มสีหนึ่ง คือใส่ตะกี้กับหัวนมสีส้ม สิเป็นแบบ แข็งนะครับแข็งอันนั้น กับได้บังคับกินนะครับบังคับกินโดยการบีบนะครับ ค่อยกินนะครับดูดเองบ่ดูดนะครับ แล้วบัดที่นี่สองหัวนมเด็กน้อยนะครับ หัวนมคือจังหัวนมเฮาให้นมเด็กน้อยนี่แหละ แต่ว่าอันนั้นบ่ทันได้ลองเนาะครับหัวนมเด็กน้อยพอดีไปซื้อมาใหม่เนาะครับมื้อนี้สามก็คือหัวนมอันนี้แหละครับซิลิโคนเนี่ยครับร้อยสามสิบเนาะครับได้แต่หัวเนาะครับได้หัวเดียวเนาะครับนี่ร้อยสามสิบบาท ผมซื้ออยู่ร้าน อ่าขาย ยาสัตว์อาหารสัตว์เนาะครับบางร้านก็บ่มีนะครับบอกไว้เลยครับบางร้านก็มีแต่สีส้มนะครับ ต้องเป็นบางร้านนะครับซิลิโคนนะครับจำลองแบบหัวนมของแม่มันอย่างดีเลยนะครับนี่นะครับ
อิ่มแล้ว
ปกติสิบ่ดูดเลยเด้ครับปกติพี่ซ้ายป้อนเป็นอาทิตย์นี่บ่ดูดเลยเด้ครับต้องได้จับแล้วก็ได้บีบใส่เอาครับหัวนมสีส้มครับ
เริ่มอิ่ม
แต่ว่าหัวนมอันนี้นี่ครับนี่ ดูดเลยครับนี่ จำลองมาได้ดีครับมาตรฐานอยู่ครับนี่ คุ้มค่ากับเงินร้อยสามสิบบาทเท่านั้นครับ ถือว่าผู้ใดมีติดคอกก็
เริ่มอิ่มแล้ว
ซื้อ ซื้อไว้ติดคอกนะครับ
พอดีละ
เอ่อส่วนนมก็เป็นของ อ่าเอียงเกาะเล็ก
แลคโตค่า
เล็กโตคาเนาะครับเป็นยี่ห้อเดียวนะครับเบิดอำเภอพ้นทุกร้านขายแต่ยี่ห้อนี้เนาะครับบ่มียี่ห้ออื่นเลยครับเพราะว่า
อิ่มแล้วมัน
เออ เพราะว่า ร้านขายยาบ่เอามาขายเนาะครับแล้วว่า คนให้กินแต่ยี่ห้อนี้เนาะครับแลคโตคาเนี่ยครับ ถุงละร้อยสิบบาทร้อยยี่สิบร้อยสามสิบแล้วแต่ร้านเนาะครับ กินรอบนี้กินเบิดสองขวดนะครับสองขวดนมนะครับ
มาแล้ว
มาแล้ว
อิ่มแล้วเล่นซื่อๆเลย
อ่าคันคันมันอิ่มแล้วก็สิเลนนะครับ อันนี้ทรงแข็งแรงขึ้นแล้วนะครับเนี่ย แล้วที่เมืองพ้นบ้านผมกับก้อนเกลือแร่หากิโลก้อนละร้อยแปดสิบบาทนะครับ มื้อนี้ไปกับไปพ่อมาเนาะครับ ก้อนละหากิโลลังละเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับก็ถือว่าถืออยู่นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะบ่ได้สั่งจากในเน็ตแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนแรกก็สิได้กินน้ำแม่เนาะครับที่นี่เดี๋ยวผมจะพายางไปเบิ่งหัวนมนะครับ ตอนแรกก็สิกินน้ำแม่เนาะแม่นี่คือบ่สนใจเลยเด้อครับแม่เดี๋ยวผมสิ พายางไปเบิ่งอันนี้คือมาอยู่ในคอกคันคันเขาคอกนี่คือว่ามันได้กินเนาะครับมันก็เลยมาอู้นแม่มันครับบ่ห่วงลูกเลยเด้อครับ ขนาดลูกเป็นตัวที่หาแล้วเด้อครับพุ่น หากินอยู่ข้างหลังพุ่นพุ่นห้องเอิญแม่แม่บ่สนใจเนาะครับเขาคอกกันลูกสิไปกินนมกับยันเนาะครับ ต้องได้จับมัดไว้นะครับ จับมัดแล้วค่อยยืนให้ลูกกินนมเนาะครับแปลกด้วยครับ บ่เป็นงัวแม่ไม่นะครับ แล้วก็เพิ่งเห็นเนาะครับอันนี้คือปัญหา อ่าที่เขาเคยเพิ่งพ่อนะครับเพิ่งเจอนะครับเพิ่งเจอ เพิ่งเจอนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหัวนมสามอย่างนะครับที่ อันนี้ไปนะครับ ครับเมื่อวานฝนตกยามมื้อแลงนะครับเบิดขึ้นนะครับฝนตกแห้งแล้วก็ลิ้นนะครับ ลิ้นเบิดขึ้น เดี๋ยว พายางมาในบ้านนะครับ มาสำรวจหัวนมใส่หัวนมสีส้มเพราะพวกนั้นอยู่ใส่ สีส้ม
เอามานำบ่เนาะ
เดี๋ยวบ่เป็นหยังบ่บ่เอาก็ได้บ่เอาดอก เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปเอา อยู่ป้ายอ่ะ
เอออยู่อ่างน้ำขึ้นไป
โอ้
ในอ่างน้ำแซ่ในอ่าง
ครับพี่ชายก็ได้มานะครับแล้วอันนี้เป็นนี่นะครับแลคโตคา นี่นะครับนมนะครับ ยี่ห้อ แลคโตคาตุงอ่ะ นี่ หัวนมเด็กน้อยนะครับอันนี้ซื้อมาว่าท่านได้ลองนะครับนี่ นี่ซื้อมาว่าท่านได้ลองแล้วก็แนะนำการส่งนะครับ คาง คางถุงเขาให้ส่งประมาณหนึ่งส่วนต่อน้ำเก้าถึงสิบส่วนนะครับเขาก็ เขาก็ย่อลงมาอีกนะครับหนึ่งส่วนใส่น้ำจากแปดส่วน เจ็ดส่วนแปดส่วนนะครับ เพื่อให้มันมีความเข้มข้นแน่นี่นะครับ นี่ หัวนมสีส้มเขาก็ สิเคยเห็นทั่วไปเนาะครับหัวนมสีส้ม นี่หัวนมเด็กหน่อยซื้อมายี่สิบห้าบาทรวมถึงขวดมันเนาะครับ เดี๋ยว เอาขวดให้เพิ่ม นะครับเอา ครบเสร็จเลยนี่ ขวด ขวดนม อันนี้คือ ขวดนม จุก อันนี้ฝาฝานี่เป็นฝาขวดนมตัวนี้นะครับ อันนี้นี่ ซื้อแยกตั้งหากครับนี่ตัวนี้ ซื้อแยกตั้งหาก ร้อยสามสิบบาทเป็นซิลิโคนนะครับนุ่มนะครับนุ่ม นุ่มดีเลยตอนเอามานี่บ่มีหูนี่เด้อครับหูนี่บ่มีนี่ครับหูบ่มีเราต้องมาเจาะเอาครับ เจาะโดยการอ่าบีบจังซี่แล้วก็ใส่กรรไกรตัดเอาก็ได้ครับจังซี่ แต่ว่า ข้อเสียมันคืออ่า มันสิแตกเนาะครับคันเฮาเจาะพอดีมันมันสิแตกแหงลามเนาะครับนี่นี่เดี๋ยวมันสิลาม พยายามเอาเอียงกลมๆเจาะให้มันได้คือจังหัวนมนี่ครับเจาะได้จังซี่ดีเลยครับนี่ มันสิบ่แตกขอบเนาะครับเขาเอิ้น บัดนี้ปรากฏว่าเอามามือนี้มือแรกเนาะครับปรากฏเอามาให้กิน ดูดกินดีคักเลยครับนี่ แบบตอนนั้นเอาสีสม ส่งนมแบบกันกับบ่กินครับ ได้จับไว้แล้วก็บีบใส่ปากเอาแล้วก็ได้ อืนเอานะครับบ่ดูดแต่ว่าใส่รุ่นนี้แบบที่นี่ นี่หมุนใส่ขวดนมนะครับนี่ ใส่ขวดนมไอ้ชื่อจะว่าสิ เอาใส่ให้คือยังคลิปบ่หั่นล่ะครับดูดกินเลยครับแบบที่นี่มัน จำลองนะครับร้อยสามสิบบาท ถือว่าดีเลยครับ ซอยงัวหน่อยเขาได้นะครับแต่ว่าหัวนมนี่ผมบ่ทันได้ลองเลยครับนี่ซื้อมามือนี้ก็ซื้อมามือนี้มือแรกแหละแต่ว่าเห็นบ่ได้บ่ได้นี่นะครับบ่ได้ลอง เอาตัวเอาตัวนี้ใส่ก่อนมันก็เลยกินก็เลยบ่ได้ลองหัวนมนี่นะครับ ซื้อมาทั้งหัวทั้งขวดนี่ยี่สิบห้าบาทเนาะครับนี่ นี่คือให้เบิ่งนะครับ เกลือแร่ ส่วนอของเกลือแร่ เค เอ็น แซด กับผมก็ พออยู่ร้านเดียวกันครับอยู่ร้านขายยา สัตว์เมืองพ้นแหละครับอ่า เจ็ดร้อยยี่สิบบาทก็ถือว่าถืออยู่ครับผมไปซื้อจากทางอื่นทางหนองสองห้องก็เจ็ดร้อยสามสิบ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดร้อยแปดสิบพุ่นครับอันนี้บัดนี้ว่าพออยู่เมืองพ้นก็ถือว่าขายโอเคอยู่สิบ่ได้ไปซื้อหม่องอื่นนะครับ ตามที่ เฮา หาเลาะซื้อที่ว่าของใส่ประจำเนาะครับอยู่ในฟาร์มของเฮาเนาะครับก็สิประมาณนี้ สำหรับผู้ใดมีปัญหาเรื่อง เอานม ลูกงัวบ่กินนมหรือว่าแม่มันบ่ให้กินนมต้องได้กรอกก็ลองซื้อหมู่นี้มาใส่เบิ่งเนาะครับคันผู้ใดอ่า บ่มีหรือว่าหาบ่ได้ก็ทักผมมาก็ได้ครับผม ซื้อส่งไปให้ก็ได้ครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเป็นอ่า ผมบ่รู้ผมบ่แน่ใจว่าหม่องอื่นสิ เขาเอิ้นอิหยังล่ะสิ สิมีบ่นะครับมันนี่เป็นจังซี่เนาะครับถุงเขาเจ้าแพ็คถุงขายเอาเด้ แบบ เออมันจอนแสงเนาะนี่แพ็คถุงเป็นแล็กซีนขายเอาครับนี่ ติดเป็นถุงอันนี้ซื้อครับ เพิ่นก็สิซื้อมาบ่แพงเนาะครับหมายถึงว่าซื้อมาแบบยกโหลแบบถุงใหญ่ๆจังซี่นะครับโอโยมาจังซี่นะเพิ่นก็สิมาแบ่งใส่ถุงขายให้มั้งครับนี่ ประมาณนี้แหละครับนี่ ตามที่นี่เนาะครับ ก็โอเคแล้วครับก็ตอนนี้ก็สำบายใจขึ้นเป็น อ่า น้อยหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่างัวมันกินนมได้แล้วก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ต่อไปก็สิเป็นเขาเอิ้นอ่า อิหยังล่ะ ก็สิเป็นในส่วนของซื้อนมอย่างเดียวแหละครับบัดที่นี้ งัวมันกินเขาก็สิมันส่งให้มันกินอยู่นะครับเพราะว่าเขาเลียโตนมันเนาะครับ ครับงัวก็เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาหากินนั่นห้ำเนาะครับ เข้ามาหากินห้ำบ่มีก็ออกไปอีกคือเก่านะครับ วืนวันวืนวันกัน ไปเบิ่ง นะครับ เห็นตะดากสั้นสาบลาบอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ออกไปคือเก่านะครับเข้ามาบ่มีอิหยังกินก็ออกไป งัวน้อยก็ห้องหาแม่นะครับถ้าแม่บ่สนใจนะครับ เราก็ต้องอ่าเลี้ยงเอานะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ลาไปสำหรับนี่ก็ สวัสดีครับ